สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับผมของเครือข่าย TrueMove H นั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับผมที่สนใจอยากสมัครเน็ตของ TrueMove อยู่สามารถรับชมได้ในคลิปวิดีโอนี้เลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นนะครับผมเป็นรหัสโปรไว้ให้กับทุกคนตัวนี้นะครับทั้งหมดอยู่ที่หกตัวนะครับใครสนใจตัวไหนสามารถกดรับสิทธิ์ตามนั้นได้เลยนั่นเองนะครับเป็นเน็ตแบบไม่อั้นและก็ไม่ลดสปีดด้วยนะครับสามารถทดลองสมัครใช้ได้ทุกซิมทุกเบอร์เลยนะครับผมของเครือข่าย TrueMove นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นซิมเติมเงินหรือว่าซิมรายเดือนนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันนะครับ สำหรับตัวแรกนะครับผมก็กดดอกจันนะครับ แปดเจ็ดแปดดอกจัน สองดอกจัน หนึ่งสี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับอินเทอร์เน็ตที่เราจะได้มาก็คืออยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี นะครับ สามารถใช้งานได้นะครับทุกคนก็คืออยู่ที่หนึ่งวันนะครับผมเป็นเน็ตแบบไม่ลดสปีดด้วยนั่นเองนะครับสามารถนะครับผมสมัครใช้ได้ทุกแอปเลยนั่นเองนะ ครับผมก็จะเป็นตัวที่สองนะครับสำหรับตัวที่สองกดดอกจัน แปดเจ็ดแปดเหมือนกันนะครับดอกจัน สองสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับอินเทอร์เน็ตที่เราจะได้มาก็คืออยู่ที่สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี นะครับ สามารถใช้งานได้อยู่ที่หนึ่งวันนะครับผมเป็นเน็ตแบบไม่ลดสปีดด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวถัดไปเราไปดูตัวที่สามกันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่สามกดดอกจัน แปดเจ็ดแปดดอกจัน สองแปด สี่เก้าสี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับอินเทอร์เน็ตให้มาอยู่ที่หนึ่งร้อย เอ็ม บี สามารถใช้งานได้อยู่ที่หนึ่งชั่วโมงนะครับเป็นเน็ตแบบรายเดือนด้วยนั่นเองนะครับผมสามารถนะครับผมลองสมัครได้ทั้งซิมเติมเงินและก็ซิมรายเดือนเลยนะครับเดี๋ยวถัดไปเราไปดูตัวที่สี่กันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่สี่กดดอกจัน แปดเจ็ดแปดดอกจัน แปดศูนย์แปด หนึ่งสองศูนย์สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับเพิ่มวันใช้งานนะครับผมให้กับซิมของเรานะครับสำหรับซิมใครที่ใกล้จะหมดอายุสามารถนะครับผมกดนะครับผมเป็นรหัสโปรตัวนี้ได้นะครับมันจะต่ออายุให้กับซิมเราสามร้อยหกสิบห้าวันหรือว่าหนึ่งปีเลยนั่นเองนะครับคุ้มๆเลยนะ เดี๋ยวถัดไปเราไปดูตัวที่ห้ากันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่ห้ากดดอกจัน แปดศูนย์แปดสี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับเน็ตที่เราจะได้มาสิบห้ากิกสามารถใช้งานได้อยู่ที่หนึ่งเดือนนะครับผมเป็นเน็ตแบบไม่ลดสปีดด้วยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวถัดไปนะครับเราไปดูตัวที่หกกันบ้างนะครับผมสำหรับตัวสุดท้ายนะครับตัวที่หกกดดอกจัน แปด ห้า ศูนย์ ดอกจัน หนึ่ง สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับ เน็ตสี่กิกสามารถใช้งานได้อยู่ที่ หนึ่ง เดือนนะครับ ลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับทุกคน ผมแนะนำให้ทุกคนกดสมัครให้ครบนะครับ ผมหวังว่าจะมีสักตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานกันได้นั่นเองนะ แล้วสำหรับใครนะครับผมที่ใช้ของเครือข่าย TrueMove นะครับ ผมแนะนำให้กดเข้ามารับนะครับผมเป็นอินเทอร์เน็ตในแอปนั่นเองนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นแอปตัวนี้นะครับผมแอป TrueMove นะครับผมก็สามารถมารับได้นะครับผมที่ True Point แลกเน็ตตรงนี้นะครับ ผมจะแนะนำนะครับผมเป็นอันนี้นั่นเองนะครับทุกคนนี่นะครับไม่จำเป็นต้องใช้ Point ด้วยนะครับ ใน True ไอ ดี ก็มีเหมือนกันนะครับผมตรงนี้นะครับสามารถมาดูรายละเอียดได้เลยนะครับทุกคนเห็นไหมครับสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า TrueMove นะครับผมใช้ศูนย์ Point สำหรับการรับอินเทอร์เน็ตสัปดาห์ละสองกิกนะครับผมบน True ไอ ดี นี่นะครับกดรับสิทธิ์ด้านล่างได้เลยนะครับทุกคนใครที่สนใจนะครับผมผมแนะนำให้เข้ามารับในตรงนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ